มะเร็งในโพรงมดลูก
ระยะสามไปสี่ระยะจะสุดท้ายละแต่ไม่มีอาการปวดอะไรเลยก็ตัดมดลูกคว้านออกหมดเลยฉายแสงแต่ไม่ได้คีโมไม่มีอะไรสิบห้าปี แล้วมาครั้งที่สองเนี่ยปวดหลังก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเกี่ยวกับกระดูก เอ็ม อาร์ ไอ
จะพบตัวนี้
ภาพกับเส้นเลือดใหญ่อันตรายก็เลยต้องให้คีโมไม่ไหวจริงๆมันน็อก
ความดันขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบ เลย พอความดันเริ่มปกติลงก็ให้ต่อ
มันทรมานมากบีบรัดหมดเลย
ถ่ายไม่ออก
น้ำเนิ้มนี่ยังทานเข้าไปไม่ได้เลย
เหมือนคนนอนนอนเตียงเลย ให้มอร์ฟีนเลยนะ สิบสองชั่วโมง
นึกว่าจะไปแล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันทรมานมาก มากินอาหารเสริม CCT เห็นผลเลยมันมีแรงขึ้นมันไม่เพลียการปวดลดลงเรากินน้ำได้กลืนน้ำลง
ระบบมันดีขึ้น
หยิบจับอะไรเหมือนปกติทุกอย่างฟื้นได้เร็ว
เร็วเลย
เขาก็แปลกใจนะทำไมคุณป้าไม่เห็นน็อกเหมือนคนอื่นเพราะหมออัดให้ป้านี่คีโมหกชั่วโมงร่างกายเราสู้ได้ไง
ชั่วโมง สู้ได้สร้างภูมิ
การรักษานี่แหละสำคัญเพราะมันจะสู้ไม่ได้
สร้างภูมิ หมอเขาควบคุมได้แล้วก็เรามีอาหารเสริมที่ดี สร้างภูมิให้เราแข็งแรงเป็นปกติเนี่ย
ปกติแทบจะร้อยเลยอะ
ร้อยเลยอะ
แนะนำตัวนี้เลยค่ะ CCT เป็นอาหารเสริมที่ดีสามารถช่วยเรื่องมะเร็งได้ป้าโชคดีนะโชคดีมากเลย